ศึกษาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง ณัฐนิชาศรีสุกอง ศึกษาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สุภกรบุญรัตน์ประพันธ์ กัญญาวีเพลินใจ สุภกรสมมาตร สุภัทราแสงสุวรรณ ดวงพรจอมคำสิงห์ กรณิกาเกิดบัณฑิต กัญญาพรคำจร ทมนวันสุขวรรณ กิติภาพพาเหลี่ยม กวินนาคูเลสา ชยานุศรีหานาม ณัฐพลขารบ มันทิการโกการัตน์ พงศกรตโนนทอง กิติภักขามประภัย พฤกษากรศรีกา พิชาพรพินสนอ อัครพงษ์คูณหงษ์ กมลลักษณ์มูลมีมา ธีรพรพวาโคกถม ไอรดาสายแวว จิรดาสุวรรณไตร อธิตยาพงสงวน กุลธิดาอรัญเพิ่ม ชลดากัญญพิลา พราวรินทร์คำสิงห์วงศ์ ทักษิณเทียมพล บุษราคำคำปลิว ประภาสิริพัฒนราช วรัญยูเรพล สุรดาชิดหนู อุมาหงทอง วรัญญาพินรัตน์ กมลพันธ์บางสมใบ สุภชัยนาชัยลาน อมราพรอัตมัตรัตนะ นิชาทีทา ปิมประภาชินบุตร พศวัตพิชัยพิ ภูสิทธิ์ ร่มฉัตรอันทรบุตร สุพนารีศรีสมบูรณ์ ธิติการทกลกิจสกุล กิติยวดีสร้อยนาค ณัฐนารีทองใบ ปีติวัฒน์โชติพงศ์ภูวดล สรัญญากันหาป้อง สุธีการสุขสนิท ชัยมงคลจารุจิต พิเศษชัยวงคำพระ วิรมนกัญญารัตน์ วิลาสินีตนโส ชยานนท์พันลบ ประภาวรินทร์ยงยุทธ ภัสรารัตน์สิทธิมงคล สรันวรรณทอง สุดารัตน์อุ่นทองดี กนกพรชัยสิทธางกูล กนิกาจีนเป็นวง จิตติยาสมเพ็ง ชัยนรงค์พุทธจีบ พิมพิไลผางล่า วาสนาศรีโสดา เจนจิราศรีสุธรรม
ประกาศิตขุนโคตร สิทธิวัฒน์สาริพันธ์ ณัฐพลสุนทร อัคคพลงอสอน ชนิสลาสุขช่วย อัศวินเหมสูงเนิน สมใจอุปแสน อังคณาหีบแก้ว ดุสิตาสุธาบุญ มาริสาแสนกุล ศิรินาถใจธรรม สุภัสราน้ำกระจาย ทิพสุดาเหมาะหมาย ธราดลเผ่าสอน นลิสลาโคตวงศ์ ประสิตามานิมนต์ ณัฐลิกาประกอบเลิศ ศึกษาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ชัดชนผลลาภ ปรางทิพย์ธรรมวัฒน์ ปราณจิตพานศรีสุข พีรยาพรหมดี วัสมนซื่อตรง อัจฉริยาอาจวิชัย เพชรรัตน์มาตรา ศิริลักษณ์ศรีสว่าง เสาวภาพเพชรหงส์ กัลปคุปเสนาพรหม นลิสลาบุญหวา พิชินาถดิลกลาภ ภริยาบัวโพธ ลินลยามานสิน สุภชลินประทุมพันธ์ นภัสกรอุ่นพิกุล นิติภูมิเถรี วรารัชชาลี วัลภาเทียนทอง จักรพันธ์แก้วสิริ ทิชากรคำปาน ธนวินประมูลจักโก พีรวัฒน์พลศักดิ์ ชุตินนทนาทิพย์ อุมาพรวงศรีแก้ว จิรานุวัฒน์ยอดเมืองไพร ชยามินเกตเมฆ บุญสิริหาพันธ์ ประกายลุงอินทิแสน เมธิตานามสง่า ไมตรีกงบุราณ เรนุมาศเดชบุญ สิทธามั่งคั่ง สิริกรบุญเลิศ กรณิตพิมทุมมา ยานาธรปัญจนะ ปานชีวิตชัยรักษ์ ปิยธิดาจงไพบูลย์กิจ เปมิกาพึ่งเขื่อนขัน ปิยพรบัวระบัตร สศิวิมลศรีทวน ณัฐสุดาภูหมื่น พันนิตามาหา พิมลพันธ์แสนนาม สุภัทราสังคมณี นนทวัฒน์ขอนเต้า กิตติพลธีรมาวัน ไกรวิทย์เบญจมิน เจษดาจำปาอ่อน ณัฐลดาชัยมง นิธิดาศรีหานาวี ปริศยาสดสร้อย ปุญญวีโพยนอก รัตนมณีคงคูณ สุรัตน์พงษ์คำฝอย ภูทเนศอาจวิชัย สุภสุดาถิ่นขาม
ชัยธวัฒน์คมมน อารียาทสา กรวิทย์อันทริน กฤษกรรอบรู้ วิลาวันโคสิน กัญญารัตน์นนตบุตร จิราพันธ์วรบุญ ทิติมาดวงสุวรรณ ธีรภัทราพลศักดิ์ สุกัญญาอภิรัตนวงศ์ ธนพลศรีโยธี บุญญาออนอัธศักดิ์ ภาสกรกลางเหลือง นันทวัฒน์รัตนศรี นูอีสาหมะ ภูรินกัญญารัตน์ มณีนุชอุดมลาภ นัดดาเพ็งเพียรจันทร์ สิริยากรทาทอง สุกัญญาเกตธานี ชิดาวันมิรัตนภัย ทัศนีพลชลี จิตตาสารักษ์ ทุติยาพรเพชรใต้ พลอยไพรินมิตรมหา ต่วนบินลาตูแวมะ รอยฮานสะอิ ทารารินแซมไทยสง เพนพักอัคฮาต จุรีรัตน์โนราช ณัฐนันเวรุวนารักษ์ อรยาโคตรวงศ์ อัศดาวุฒิโคตรมา สุดารัตน์จูมแก้ว ชัยการราศี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต กิจชนธรรมทอง กิตภาสแก่นดี กฤษดากลางพรม กฤษณะลาปูน เกษมสุขกระแสเทพ จิรนครชนะสิทธิ์ ฉัตรชนกดวงปัญญา ชยาธิตาชีวาทิต ชัยพัฒน์แสงอรุณ ชัยวัฒน์มาศรี ชัยวัฒน์โคตใต้ ณัฐิชาริยะ ดวงนภาจันดาหัวดง ทันตะคงนวล ทิวากรสุรชน ธนเดชแท่นประเสริฐ ธนกรเจริญชาลี ธนกรสัพพโส ทัดพงษ์สุมมาศ นฤเบศตรีชัยพันธ์ บัลลังก์ลิ้ม ปาริตาวรรณสิริ ปิ่นพงษ์วงคำสาว พรพันธ์แย้มใส พลพล ฉั่วตระกูล พัทวีสุทธิประภา พิพัฒน์ศรีชัย พิพัฒน์พงษ์ชัยทองศรี พิมพ์ชนกพนมกุล ภานุพงศ์ศรีพงศ์วิวัฒน์ ภูริพัฒน์คมฉัน มณิสลาดวงมณี ลังสินา จันลา ราชาคำโฮง วัชรินทร์จันสำราญ วิภาวันเกาะคู ศิวกรแก่นสน อดิศรชื่นชม อนาวินแจ้งกำพี อรินชัยศรีชาพันธ์ เกตการศรีราชัย
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง มนัสหทัยบุญสมบัติ